สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 9 พฤษภาคม 2566 นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สินำเลขดับบนทุกหลักมาให้ FC ได้รับชมนะครับเนาะก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือน คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้วเฮาก็สิมาเบิ่งสูตรดับหลักร้อยก่อนนะครับเนาะก่อนไปชมสูตรดับหลักสิบหลักหน่วยตามลำดับนะครับเนาะแล้วก็สิมีดับขาดพร้อมนะครับเนาะก็ทั้งเบิดก็ที่มีอยู่4ดับนะครับเนาะดับร้อยดับขาดดับสิบดับหน่วยนะครับเนาะสำหรับในมื้อนี้นะครับเนาะ ตอนอื่นเฮาก็มาเบิ่งสูตรดับหลักร้อยก่อนนะครับสูตรดับหลักร้อยมีอยู่1สูตรนะครับเนาะเราจะมีอยู่1สูตรเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับสูตรดับหลักร้อยก็นำลงช่องมาแล้ว2งวดนะครับ งวดที่ผ่านมา3ตัวท้ายรางวัลที่1ออกไปที่019นะครับเนาะออกไปที่01แล้วก็9นะครับ ก็ผ่าน นะครับผ่าน เดี๋ยวผมวง สีแดงนะครับวงสีแดงให้ดู ผ่านลงช่องนี่ครับ ลงช่องไปแล้ว2งวดนี่ครับ ดับหลักร้อยบน ผ่าน2งวดนะครับเนาะ สำหรับสูตรนี้เป็น สูตรใหม่ลงช่อง2งวด ผ่าน งวดที่2ผ่านนี่ครับ สำหรับงวด ต่อไป งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2566 เราจะใช้ สูตรนี้ใช้ หลัก10เลขหมุนครั้งที่1บวกกัน2ครั้งนี่ครับ เรียกหลัก10ครั้งที่1บวกกัน2หลัก10ครั้งที่1ก็คือ เลข0ที่ออก500นะครับ ก็คือเลข0เอาเลข0มาบวกกัน2ครั้งนะครับเอาเลข0มา บวกกัน0บวก0ก็เท่ากับ0วันนี้ดับไปที่ เลข0หลักร้อยบนนะครับหลักร้อยบนมีอยู่สูตรเดียวนะครับให้ FC ไว้พิจารณาดูว่า ความน่าจะเป็นดับหลักร้อยจะเอาอยู่หรือไม่นะครับเนาะ ที่นี่เขากติมาเบิงในสูตรดับขาดบน ดับขาดบนก็จะมีอยู่1สูตรนี่ครับมีอยู่แค่1สูตรเท่านั้นนะครับ สำหรับสูตรนี้เป็นสูตรเก่าที่เดินมานานแล้วครับนี่เดินมานานแล้ว FC ก็ไปย้อนดูได้ถ้าใครชอบย้อนดูนะถ้าไม่ชอบก็ ดูที่ผมทำไปนะครับทำไปเรื่อยๆแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะครับก็เดินดีนะครับ สูตรดับหลัก สูตรดับขาดบนแล้วก็ สำหรับสูตรนี้ผมก็เอาไปทำเป็นสูตรดับหลักสิบด้วยเพราะว่าหลักสิบทางหลักสิบเขาก็ยังไม่หลุดนะครับแต่ว่าทางหลักหน่วย เขาหลุดไปบ้างแล้วแต่ว่าผมจะทำดับขาดนะครับเขาก็เดินดีนะครับเนาะเขาหลุดแค่ครั้งเดียวทำเป็นสูตรดับขาดหลุดแค่ครั้งเดียวนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาก็3ตัวท้ายรางวัลที่1ออกไปที่0 1แล้วก็9สูตรของเราดับไปที่เลข2นะครับสูตรของเรา ดับไปที่เลข2ก็ผ่านนะครับผ่านต่อ สำหรับ ดับขาดบนนะครับดับขาดบนถือว่าสูตรนี้ก็เดินดี หลุดแค่ครั้งเดียวแล้วก็เดินต่อนะครับเนาะ ถ้าเขาหลุดแค่ครั้งเดียวเราก็ใช้งานต่อเลยเพราะว่า เราต้องให้โอกาสสูตรนะครับเนาะ ถ้าเขาไม่หลุดต่อเนื่องนะครับเนาะถ้าเขาหลุดต่อเนื่องเราถึงจะ ทิ้งไปนะครับเนาะ เราจะมาดูต่อว่างวด ประจำวันที่16 พฤษภาคมจะได้ตัวไหน สำหรับสูตรนี้เราจะใช้หลักร้อยนะครับ หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่1มาบวกกัน2ครั้งครับ หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่1ก็คือ เลข5นะครับเลข5ที่ออก500นะครับเราจะนำหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่1คือเลข5มาบวกกัน2ครั้งนะครับว่า5บวก5นะครับ5ก็5นะครับ5บวก5ทำเครื่องหมายบวกก่อน5บวก5บวก ก็เป็น10 5บวก5เป็น10ก็จะได้ งวดนี้ดับไปที่เลข0ทำดับขาดบนดับไปที่เลข0งวดนี้ จะเดินต่อหรือไม่นะครับจะเดินต่ออีกหรือไม่ หลังจากที่หลุด ไปก็เดินต่อมาแล้ว4งวดนะครับ4งวด ต่อมานี้จะเดินต่อหรือไม่ดับไปที่เลข0นะครับ ได้ไปที่เลข0สำหรับสูตรดับขาด มีอยู่สูตรเดียวนะครับเนาะ เราใช้ไปที่สูตรเดียวทีนี้เราจะมาดูในสูตร ดับ หลักสิบก็คือสูตรเดียวกันนี้แต่ผมจะทำไปที่สูตร ทำไปที่เป็นสูตรดับหลักสิบอีกครั้งหนึ่งสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรเดียวกัน สูตรเดียวกันนะครับเนาะสูตรเดียวกัน วิธีบวกก็หลักร้อยเหมือนกันนี่ครับสูตรเดียวกันเลยเพียงแต่ว่าผมทำเป็นสูตรดับหลักสิบด้วยนะครับเนาะหลักสิบเขาก็ไม่มานะครับสำหรับสูตรนี้นี่ครับเดินดีมาก งวดที่ผ่านมาก็0 1 9ครับ งวดที่ผ่านมา 019 เป็นงวดที่ 45 เป็นงวดที่ 45 ครับ เดินดีมากสำหรับ สูตรนี้ก็จะเป็นงวดที่ 46 งวดที่ 46 งวดใหม่จะเดินต่อหรือไม่นะครับเนาะ สูตรนี้ ก็เหมือนกัน เป็น 46 เหมือนกัน เพราะว่าเป็นสูตรเดียวกัน นะครับ แล้วก็ ใช้ตัวดับตัวเดียวกันนะครับ คือเลข 0ตัวดับตัวเดียวกันสำหรับสูตรนี้คือเลข 0เราจะใช้เลข 0เอาใช้ปากกาผิดตัวผิดอันซะแล้วครับ เอาใหม่ ปากกาสีแดงนะครับ คือเลข 0ที่ดับ หลัก 10งวดนี้ จะเอาอยู่หรือไม่นะครับเนาะ5บวก5เหมือนกันนะครับหลักร้อยเลขหมุน ครั้งที่ 1 5บวก5นะครับ สำหรับสูตรนี้เขาก็ ดับขาดด้วย นะครับง่ายๆนะครับเอาแบบนี้เลยง่ายๆ ก็สรุปแล้วเลข 0ดับทั้งขาดดับทั้ง 10นะครับ ถือว่าดับขาดด้วย 10ด้วยถ้าเกิดสูตรดับขาดเขาพลาด ก็จะเหลือ หลัก 10ถ้าเกิด เขาดับหลักหน่วยพลาดอีกเราจะปล่อยนะครับแต่ เขายังดับที่หลัก 10อยู่เราก็จะทำเป็นสูตรดับหลัก 10ต่อไปนะครับ ก็คือตอนนี้ เขาหลุดแค่ครั้งเดียวถ้าทำเป็นสูตรดับขาด แล้วก็ทางด้านหลัก 10ยังไม่หลุดเลยนะครับเราก็ทำเป็น2อย่างไปเลยนะครับง่ายๆไม่ต้อง ใช้ สูตรเยอะนะครับสูตรดับบางทีใช้สูตรดับเยอะเกินไปก็ไม่ดี มันไปดับตัวที่ออกนะครับดับตัวที่ออกใช้เยอะเกินไปก็ไม่ดี ทีนี้เราจะมาดู ทางด้าน หลักหน่วยบ้างครับหลักหน่วยกันบ้าง สูตรดับหลักหน่วย สูตรนี้ก็เดินดีนะครับสูตรนี้ก็เดินดี เดินยาวเหมือนกันครับสูตรดับหลักหน่วยสูตรนี้เดินดีเดินยาว เดี๋ยวค่อยมาดูวิธีคำนวณเราดูตัวที่ออกก่อนนะครับนะ ดูตัวที่ สำหรับ งวดที่ผ่านมา ออกไปที่ 019ครับ3ตัวท้ายรางวัลที่ 1ก็สูตร ของเราก็ ดับผ่านนะครับ ดับผ่าน ถูกอีกแล้วนี่ครับ เพราะว่า เลข 0มาที่หลักร้อยแต่สูตรของเราดับหลักหน่วยนะครับสูตร ดับหลักหน่วยก็ถือว่าผ่านนะครับ เลข 0มาที่ หลักร้อย สูตรของเรา ผ่านต่อนะครับเนาะ ก็ทาสี ต่อไปนะครับ ถือว่าเดินดีมากสูตรดับหลักหน่วยสูตรนี้ เราจะมาดูในงวดที่ 46นะครับว่าจะได้ตัวไหน ดับหลักหน่วยสูตรนี้ วิธีคำนวณ ใช้ หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่4บวกกัน2ครั้งนะครับหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่4คือ เลข1นะครับเลข1ที่ออก187เราจะใช้ เลข1มาบวกกัน เลข1เลข1นะครับ1บวก1เท่ากับ2วันนี้จะดับไปที่ เลข2ดับไปที่ เลข2นะครับ ทางด้านดับหลักหน่วย เดี๋ยวผมจะเอาสูตร ดับหลัก10สูตรเก่า ผมได้พักงานเอาไว้งวดที่หลุดไปนะครับงวดที่เขาหลุด แต่สูตรนี้ก็เดินดีนะครับสูตรนี้ก็เดินดี ผมได้พักงานเอาไว้1งวดนี่ครับ นานๆเขาจะหลุดทีหนึ่งนี่ครับ นานๆเขาจะหลุดทีหนึ่งนะครับ ก็เดินยาวมากว่าจะหลุดนี่ครับก็14งวดเพิ่งจะหลุดอีกนี่ครับเขาหลุดครั้งหนึ่งนี่ครับตั้งแต่งวดที่ออก703ก็เดินมาจน14งวดนี่ครับ ถึงจะหลุดผมก็เลยพักงานเอาไว้งวดที่ผ่านมานี่ครับพักงานเอาไว้ ทีนี้งวดนี้ผมจะนำมากลับมาใช้งาน กลับมาใช้งานเราต้องให้โอกาสสูตร เขาได้เดินต่อนะใช้งานต่อเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่ หลุดซ้ำนี่ครับถ้าเกิดเขาไม่หลุดซ้ำเราต้อง นำมาใช้งานต่อนะครับ สำหรับงวดนี้ วิธีคำนวณสูตรนี้นะครับ ใช้หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่4บวกกัน2ครั้งนะครับ ใช้เลขหมุนก็เขียนเอาไว้เรียบร้อยนะครับเขียนเอาไว้เรียบร้อยแล้วเลขหมุนครั้งที่4ก็คือเลข7นะ7บวกกัน2ครั้งนะครับ7บวก7เป็น14จะได้4นะครับ งวดนี้เขาได้เลข4นะครับงวดที่45เขาหลุดไป2ครั้งใน45งวด เขาหลุด2ครั้งนะครับ เราต้องให้โอกาสเขาเดินต่อถ้าเขาไม่หลุดซ้ำ2งวดซ้อนนี่ ก็คือเขาเดินงวดที่ผ่านมานะครับ เดินผ่านต่อนะครับก็คือ ดับไปที่เลข2งวดที่ผ่านมานะครับ ดับไปที่เลข2 ก็ผ่านครับก็ผ่าน เขาเดิน เริ่มจะเดินต่อนะครับก็ผ่าน วันนี้ดับไปที่เลข4จะเอาอยู่หรือไม่นะครับดับไปที่เลข4หลัก10นะครับสูตรดับหลัก10สูตรเก่าที่พักงานเอาไว้นะครับ เริ่มกลับมาใช้งานต่อในงวดนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาดูสูตร ดับหลักหน่วยสูตรสุดท้ายนะครับ สูตรดับหลักหน่วย สูตรนี้ เขาก็หลุดเคยหลุดมาเหมือนกันนะครับหลุดหนึ่งครั้งแล้วนะครับ แต่เขาก็เดินต่อมานี่ครับเดินต่อมา หลายงวดแล้วหลังจากหลุดไปก็5 งวดแล้วเขายังไม่หลุดอีกนะครับ งวดที่ผ่านมาครับ สำหรับงวดที่ผ่านมา หลุด ไม่หลุดไม่หลุดพูดผิด งวดที่ผ่านมาก็ ออกไปที่0119นะครับออกไปที่019สูตรของเฮาก็เดินต่อนะครับสูตรของเฮาก็เดินต่อเพราะว่าดับไปที่เลข3นะครับเอาอยู่ งวดที่ผ่านมา ดับไปที่เลข3นะครับเนาะ ก็ถือว่าเดินครับ เดินนะครับ เดินต่อที่1 2 6 งวดนะครับเดินไปที่6 งวดแล้วหลังจากที่หลุดไปนะครับเดินมา6 งวดแล้ว เขาจะมาเบิ่ง งวดนี้ว่าสิดับตัวใดนะครับเนาะ สูตรนี้ใส่ วิธีคำนวณก็คือเขาสินำหลัก หน่วยล่างมาบวกกัน3 ครั้งนะครับ หลักหน่วยล่างมาบวกกัน3 ครั้ง เลขล่างก็งวดที่ผ่านมา ออกไปที่65นะครับออกไปที่65เราจะนำเลข5มาบวกกัน3 ครั้งนะครับ5บวกกัน3 ครั้งนะครับ เดี๋ยวให้ผมขีดเส้นก่อนนะครับผมยังไม่ขีดเส้นเลยนะครับลืมเขียนลืมขีดเส้นตอนนี้ก็ขีดเส้นเรียบร้อยแล้วครับนี่5บวกกัน3 ครั้ง หลักหน่วยล่าง5บวก5นะครับ5บวก5 5 35ได้5เหมือนเดิมนะครับ ก็ดับไปที่เลข5หลักหน่วยบนหลักหน่วยบน นะครับ งวดนี้ ดับไปที่เลข5จะเอาอยู่หรือไม่นะครับจะเอาอยู่หรือไม่ งวดที่47งวดที่47เพราะว่าเขาก็เคยหลุดมาแล้วนะครับเคยหลุดมาแล้วแต่เขาก็เดินดีนะครับเขาไม่หลุดซ้ำนะครับเราต้องใช้งานต่อนะครับเนาะ สำหรับสูตร นี้ สูตร ดับหลักหน่วยของเรา สำหรับสูตรดับทุกหลักผมก็ได้เขียนเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้ FC แคปหน้าจอไว้บางคนก็อยากจะแคปหน้าจอหลักเอาไว้ดูนะครับ ข้างบนนี้ คือดับไปที่ เลขศูนย์คือดับหลักร้อยนะครับคือเลขศูนย์ ดับขาดเลขศูนย์เพราะว่าเป็นสูตรเดียวกันกับสูตรดับหลักสิบนะครับ ดับ สูตรเดียวกันได้เลขศูนย์ดับสิบก็เลขศูนย์ดับขาดเลขศูนย์ ดับหลักหน่วยก็ได้2กับ5นะครับ2กับ5สูตรที่ได้เลขสี่นี่คือ งวดก่อนเขาหลุดงวดที่ผ่านมาเขาเดินต่องวดนี้ผมก็เลยเอามาลงใช้งานต่อนะครับ ก็สรุปแล้ว ก็สูตรดับก็จะประมาณนี้แคปหน้าจอได้เลยนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับสูตรตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางการคำนวณตามสถิตินะครับก็บ่สามารถการันตีว่างวดหน้าจะเดินต่อหรือไม่นะครับให้ FC ไว้พิจารณาเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับ ผู้ใดบ่ชอบก็ เบิ่งเพื่อความบันเทิงเท่านั้นผู้ใดบ่ชอบก็ผ่านเนาะผู้ใดชอบก็ พิจารณาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ